พี่น้องแต้มแรก จะพามาดูครับแต้มแรกแต้มแรก อืมพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆเลยอู้ ยังไงทีนี้พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรกครับพี่น้อง อึ๊บ โดนจริงๆด้วยใส่สวยด้วยพี่น้อง วันนี้ผมต้องขอของตักด้วยมันโล่งโคตรพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วอู้ มีแต่ไซส์สวยๆเลยพี่น้อง อืม แต่ไซส์สวยๆ สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน เจอกันอีกแล้วครับหากินริมคันนา หลังจากคลิปที่ว่าผมไป ดักกุ้งมาสองคลิปเนาะพี่น้อง ก็พอได้กินอยู่ครับแต่ว่า ไม่เท่าไร คราวนี้ผม ดักตามคลองบ่อยๆพี่น้องมันขับผ่านบ่อยๆคราวนี้มันได้ยินเสียงปลา ว่าจะลองใส่เบ็ดดูวันนี้เอาเบ็ดมาลองพี่น้องแต่ว่าเป็นลูกเหยื่อปลาครับ ไม่รู้ว่าตอนนี้ ปลามันกินเหยื่ออะไรครับ เป็นเขียดไหมเขียดก็หายากพี่น้อง หรือว่าเป็นจิงหรีดผมว่าจิงหรีดก็นารุ่นจิงหรีดก็เขียดนะผมว่านารุ่นแต่นี่ผมมีลูกปลาหน่อย มีลูกปลาหน่อยพอดีพี่น้อง นี่ครับ ลูกปลาหน่อยก็หลายอยู่พี่น้อง พอได้ใส่ครับ ไป วันนี้ก็มาครับเบ็ด ยี่สิบคันครับเพราะว่าเขาคลองพี่น้อง มันจะเดินไกลหน่อยแหละคันนี้ผมไม่ได้เกินหรอกก็จะขึ้นรถ เหมือนเดิมครับหาช่องแบบนี้แบบนี้ไปเรื่อยๆมาดู คันเบ็ดผมว่าจะหมานหรือเปล่าคันเบ็ดผมก็ประมาณเมตรยี่สิบเมตรสามสิบนี่แหละพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง อุปกรณ์ที่ผมจะเอาไว้ ครับตามทางแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยพี่น้องประมาณนี้ หาหกคลองเลยเราพี่น้องเป็นกิโลสองกิโลแหละพอผมขี่ไปเรื่อยๆยี่สิบคันนี่ก็เป็นลูกเหยื่อผม ปลาน้อย กับเบ็ดคู่ใจเหมือนเดิมครับ ตะขอก็จะเป็น ตาฉลาม ฉลามดำครับเบอร์สิบหกสิบห้าหรือสิบหกนี่แหละพี่น้องจำไม่ได้ หมายที่ผมใส่ก็จะเป็นข้อมันนี้เลยลึกๆอย่างนี้เลย อย่างลึกเลยพี่น้องเอ้ย ผมว่าจะลงได้ไหมเนี่ยผมเจ็บหัวเข่าไม่รู้เป็นอะไรตั้งแต่หนาวมาเจ็บหัวเข่าพี่น้อง ก็จะใส่เนี่ยแบบ หาบอลลงง่ายๆอย่างนี้ก็ลง แล้วก็จะเป็นพวกข้อต่อท่ออย่างนี้แล้วก็ลงสองฝั่งอย่างนี้นะครับแต่ว่าตอนนั้นเขาดักแมง น่าจะลงมาได้ดอกเดี๋ยวไปกวนแมงเขาครับ ไปเดี๋ยวก็ไปลุ้นกันเลยพี่น้อง อุ้ยมีคนดักเลยพี่น้องใครปะ เหมือนจะลอยดึงเลยนะเบ็ดใครไม่รู้พี่น้องสีขาว ผมจะดักได้ไหมเนี่ย ที่ซ้ำกันไหมเนาะพี่น้อง ปลากับบ่วนดีอยู่ครับ ไปเดี๋ยวไปดักกันเลยพี่น้องตอนนี้ก็ห้าโมงแล้วครับ คันแรกก็ยิงลงตรงนี้เลยพี่น้อง เหยื่อปลาหน่อยพี่น้อง ไปคันแรกหมานหรือไม่หมาน ใส่นี่ต่ออีกพี่น้องจะคัน ปลาบ่วนเต็มเลย ดักเบ็ดครับ
ไอ้เหี้ยไอ้
เหยื่อปลาหน่อยได้ปลากระพง
ไอ้ทุกวัน
เพิ่งลองใส่มาดักกุ้งเห็นมันหุ่นดี ครับ คันที่สอง คันที่สองก็ไกลกันได้เลยพี่น้อง ห่างกันเลย นี่พี่น้อง ผมก็ขับหาไปเรื่อยๆครับเนี่ยแบบนี้ครับไปหาไปเรื่อยๆหาที่มันเป็นแบบนี้ ที่ว่าลงง่ายๆเนาะ หาบอลที่ลงง่ายๆโอ้ผมเจ็บหัวเข่า นี่ ลงง่ายๆแบบนี้ ครับโอ้ย นี่ แล้วก็มางี้เลยพี่น้องเป็นเหยื่อลูกปลาผมไม่ได้ใส่แบบนี้เด้ผมจะใส่แบบ ให้มันจมไปเลย นี่แบบนี้เลย เพราะว่าผมกลัว กลัวอย่างหนึ่งคือเป็นคลองแบบนี้พี่น้องใช่ไหม เขาชอบมาปล่อยน้ำกันตอนคืนถ้าปล่อยน้ำหรือว่าน้ำมาถ้าน้ำมาก็ดีมามันก็ อยู่ลึกลงไปหน่อยแต่ว่าถ้าน้ำขาดปุ๊บปลาลอย เปอร์เซ็นต์ที่ว่าปลาจะมีมีติดเบ็ดก็จะเยอะหน่อยพี่น้องผมก็จะใส่ไปปะนี่ถ่วมตะขอเบ็ดนิดนึง นี่พี่น้องไม้ก็สวยอยู่นะ สำหรับเบ็ดยี่สิบคันผม แต่ที่ได้ใส่ทีนึงก็นู่นแหละพี่น้องเอ้ยผมว่าเกือบถึงท่อนู่นแหละ <laughs> หาบอลใส่ง่ายๆใส่ขึ้นไป พระอาทิตย์ก็จะตกดินแหละพี่น้อง ได้ประมาณห้าหกคันอยู่เลย ไปลุ้นด้วยกันครับ ไป นาข้าวเขาก็เริ่ม เริ่มปั่นดินแล้วพี่น้องเริ่มไถแล้วล่ะครับ เราจะเริ่มเตรียมตัวกันอีกแล้ว อู้ทำไมบิ่งนี่มีน้ำก็สูบน้ำนี่พี่น้อง <laughs> แม่นไหม ถ้าว่าเป็นน้ำค้างเนี่ยโว้ยเสร็จเลยเลยเนาะพี่น้อง อย่างเหมาะเลยแบบนี้ ฝั่งทางนู้นมันมองเหมือนจะลงง่ายๆพี่น้องแต่มันคือยังลงยากยากผมลองขับไปดูแล้ว นี่แหละสายได้ก็จะเป็นแบบนี้พี่น้องนี่ เราค่อยลงเอาครับ เราจะได้สองฝั่งเลย นัก ก็จะได้ฝั่งนี้ด้วย ก็ฝั่งนี้ด้วย มาใส่ดักตามหนาท่อนี่แบบนี้ตื่นๆพอลงได้พี่น้อง ลงเอาแต่ข้างนี้น่าจะไม่ได้พี่น้อง ข้างนี้ โอ้ข้างนี้มีรอบเขาก็จะบ่าผมไหมเนาะใส่นู่นเนาะไกลๆฝั่งนู้นก็ได้เนาะ อันนี้ก็ใส่ติดมุมฝั่งนี้ก็ได้ ไป แบบนี้ก็ลงได้พี่น้องปลาบ้วนเต็มเลยอันนี้เป็นปลาหมอ ปลาบ้วนเต็มเลยพี่น้องขากลับนี่ผมว่ามีสิทธิ์ได้ลุ้นเลยเนาะ รถมาพี่น้อง สุดยอดเลย โอ้สุดยอดเลยพี่น้องเมื่อกี้ไปแล้ว ข้างหลังเนี่ยสุดยอดเลยบุกป่าไปเลยพี่น้อง ทางก็อย่างใหญ่ดิ พอได้ใส่อีกคันหนึ่งอยู่พี่น้องเอ้ย อ่านี่ถ้าเป็นแบบนี้พี่น้องผมก็ลงได้อีกนี่ ทางลงไปเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างนี้ พอได้ลงไปพี่น้อง แต่ปลาตามคลองพี่น้องบ้วนเต็มเลยนะ แต่จะตัวใหญ่ไหมผมไม่รู้เด้อนี่ น่าจะได้ลุ้นกันพี่น้องไป เราไปใส่ต่อก่อนพี่น้องแม่ดูรถคันนั้นไป <laughs> ทางอย่างใหญ่เขาจะจอดให้ผมลบก่อนให้แป๊บนึงก็ไม่ให้ผมลบ ผมก็รีบขึ้นมาพี่น้อง <laughs> ไป ลุ้นต่อพี่น้อง หมายป่าผักบุ้งพี่น้อง เรียกยากจังหน่อย แต่ลงง่าย ลงง่ายก็แบกเอาพี่น้อง เผื่อหมานตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ป่าผักบุ้งอีกแล้ว ป่าผักบุ้งนำโชคพี่น้อง ฝั่งทางนู้นลงได้อีกจากหลังหนึ่งนี่โอ้ยเหมาะเลยพี่น้อง เพราะว่าข้างล่างนี่มันเป็นท่อเขาน่ะ ทางหนูกับล่างมันแต่พี่น้องเอ้ย เฮ้พี่น้อง บ้วนมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย ผมว่าน้ำก็เยอะด้วยนี่ มีซิดแต่ใส่อยู่พี่น้อง มีซิดหมาตัวใหญ่มีซิดหมาตัวใหญ่ โอ้นี่ก็เพิ่งลอยคันเบ็ดพี่น้อง ป่าผักบุ้งนำโชคพี่น้อง ไม่บ่วนมีไก่เลย มามันหมานครับ ลุยต่อพี่น้อง ไม้ป่าผักบุ้งนี่แหละพี่น้อง ป่าผักบุ้งอีกแล้วครับ ป่าผักบุ้งแบบนี้แหละครับมันหมาน จะมืดแล้วพี่น้อง หกโมงละ เหลืออีกสองคันพี่น้องจะหมดแล้ว ครับพี่น้อง ดักเบ็ดเสร็จแล้วครับยี่สิบคัน ประมาณเกือบสองโลเหมือนเดิม <laughs> ขี่รถเหมือนเดิมครับไม่เป็นไร สองกิโลก็ถือว่าไม่ไกลเพราะว่าขี่รถเอา ก็มืดแล้วครับเริ่มมืดแล้วว้าวเต็มทงเลยพี่น้องนู้นบนฟ้านะพี่น้อง เห็นไหม ก็ จะรุ่นเบ็ดกลับแล้วพี่น้อง รอบขากลับจะหมานไหมสำหรับเบ็ดยี่สิบคัน กับหมายคลองประมาณ หนึ่งสองสามสี่ประมาณหกคลองพี่น้อง หกคลองคลองละสองสามสี่คันประมาณนี้ ไปไปรุ่นขากลับกันพี่น้องผมจะเด็ดเอาไว้ไม้ไปได้ขามา ดักมาผมรีบกลัวไม่ทันผมเลยไม่ได้ทำหมายไว้ทำหมายขากลับเอาพี่น้อง ไปรุ่นกันครับ ไปครับพี่น้อง ไปดูเบ็ดรอบแรกกันครับ จะมาเลยไม่มาน ตอนนี้ก็จะประมาณเกือบสามทุ่มแล้วครับเพราะว่าจะดูรอบเดียวแล้วดูเช้าทีเดียวเลยครับพี่น้อง กับเบ็ดยี่สิบคัน จะมาหรือไม่มาพี่น้อง ไปดูกันครับโอ้หนาวมากเลยครับสิบสององศา ไป ลุยกันครับพี่น้อง ไปครับพี่น้อง <laughs> มาถึงประมาณคันที่สามที่สี่นี่แหละครับ เหยื่อหมด แต่ว่าที่ผ่านมาก็มีแต่ปลาดิ้นดีอยู่ได้พี่น้อง เดี๋ยวลงไปใส่เหยื่อก่อนครับพี่น้อง อืมปลาเราก็มีแต่ตัวแต่แข็งแรงแข็งแรงนะ ปลากระดีแทบหาไม่เห็นแล้วโคตรตัวสำเร็จ โอเคไปดุนต่อพี่น้อง ทางลงยากยาก เจ็บหัวเข่าได้พี่น้องเอ้ย เห็นไหมเนาะ พี่น้อง ตัวใหญ่ๆเลยนู่นไป พี่น้องแต้มแรก จะพามาดูครับแต้มแรกแต้มแรก อืมพี่น้อง ใส่ใหญ่ๆเลยอู้ ยังไงทีนี้พี่น้องเอ้ย มาแล้วครับแต้มแรก แต้มแรกครับพี่น้อง อึ๊บอ่า โอเค โอ้ยโอ้ยโอ้ย แต้มแรกของเราครับพี่น้อง ลืมเอาของใส่มา มาแล้วครับพี่น้องแต้มแรกว้า <laughs> ลืมเอาของใส่มาพี่น้องเดี๋ยวใส่ผลไปกับป๋าไปเลย โชว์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  เหยื่อของเราก็เป็นนี่แหละครับพี่น้อง ปลากระดี ไปใส่ไปคืน พี่น้องแต่ว่าไม้สวยอยู่เด้ ไงพี่น้อง ได้ยินเสียงเบาไหม เต็มเลย ไปรุ่นต่อพี่น้อง มาดูครับสองคันสุดท้ายแล้วมาหรือเปล่า อืม ก็ยังอยู่ครับพี่น้อง วายเก่งด้วย คันนี้ก็เหมือนกันครับ ของอาจจะประมาณนี้แหละพี่น้อง ครับ ดูเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องอึ๊บโอ้ สำหรับยี่สิบคัน ในรอบกลางคืนก็ หนึ่งแต้มพี่น้อง ก็ถือว่าไม่ฟาวครับ ไปรอดูตอนเช้ากันพี่น้องว่าจะหมานหรือไม่หมาน ไป ขออนุญาตขับรถกลับบ้านก่อนพี่น้องเอ้ยอู้หนาวอย่างแรงเลย สวัสดีตอนเช้าครับทุกคนสวัสดี เมื่อคืนได้หนึ่งแต้มตอนนี้หนาวมากพี่น้อง อุณหภูมิก็ สิบเอ็ดองศาครับของเช้าวันนี้ มาดูเบ็ดคันแรกกันว่าจะหมานไหมพี่น้อง เมื่อคืนได้หนึ่งแต้มใส่สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ยพี่น้องน้ำมันลดเหยื่อลอย โอ้น้ำลดเยอะเลยพี่น้องมันคืบเลย ดูกันพี่น้อง เหยื่อมันลอยพี่น้อง น้ำลดนะ เหยื่อลอยโอ้เนี่ยลอยขาบน้ำมันลดพี่น้องเห็นไหมมันคืบเลย สำหรับคันแรกก็ยังไม่โดนครับ นู่นคันที่สองโดนไหมน้อ ไปเดี๋ยวไปรอลุ้นกันพี่น้อง คันนี้มีอาการครับพี่น้อง มองไปเห็นตัวเลยแต่น่าจะตุยไหม ผมว่าน่าจะตุยแล้วแหละ เมื่อวานผมลงตรงไหนวะเอ้ย โอ้ยตุยแล้วพี่น้อง น่าติดตั้งแต่เมื่อคืนครับ ติดกิ่งไม้กิ่งเดียวเองพี่น้องเอ้ย โอ้ใส่สวยๆพี่น้อง แต่ว่าตุยเป็นที่เรียบร้อย แต้มแรกของตอนเช้าครับพี่น้อง สวยๆอยู่เลยพี่น้อง แต่ว่าตุยแล้วเพิ่งได้ตุยเลย ไปเดี๋ยวไปรุ่นต่อพี่น้องสามคันแรกก็ได้หนึ่งแต้มแล้วไปสำหรับตอนเช้า มันมัน มาพี่น้อง คันนี้เหมือนมีอาการครับคันลึกๆลงลึกๆเพราะว่าดักจะปลาไม่ลึกอยู่แล้วใช่ไหมพี่น้อง ดูกันพี่น้อง ลงไปครึ่งคันเลยไม่รู้จะโดนไหม <laughs> พอมองไม่เห็นปลา แต่มองไปเหมือนมีอะไรดำๆอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องเหมือนปลานี่ เห็นไหมพี่น้อง มันลงไม่ลึกน่ะเฮ้ยมันปลานี่ปลาคือปลาช่อนปลาดุกนี่ คืออะไรทำไมตัวยาวจังพี่น้อง โอ้ปลาช่อน โอ้ตุยครับ เป็นที่เรียบร้อย <laughs> ไม่มีอะไรพันก็ตุยได้พี่น้อง แต้มที่สองของตอนเช้า มันหมานครับ แต้มที่สอง โอ้ยเพิ่งแต่ตุยพี่น้องเอ้ย <coughs> ขนมมีอาการพี่น้องโอ้ยเอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว อีกแล้วครับอีกแล้วครับโอ้ยเป็นจ่องน้ำไหลพอดีเลย เขาสูบน้ำออกมาจากสระหรือเปล่าพี่น้องเต็มหน้าเลย มันเลยเป็นทางน้ำไหลปลาเลยมาเจ้าหรือเปล่าพี่น้อง นี่พี่น้อง มาสูบบ่อขึ้นมาครับ ไปดูปลากันดีกว่า นี่พี่น้องอู้ ตัวนี้ยังไม่ตุยครับ ตัวนี้ยังไม่ตุย ตัวนี้ยังไม่ตุย อึ๊บ ว้า แต้มที่สามของตอนเช้า ใส่ก็สวยๆอยู่นะพี่น้อง ใส่ก็สวยๆอยู่ครับ แต้มที่สามมาแล้วพี่น้อง แต้มที่สามมาแล้ว ไปลุยต่อ สามคันสุดท้ายแล้วพี่น้อง เมื่อกี้เดินมาก็เห็นมันเหมือนจะมีตัวอยู่นะเห็นเบ็ดมันโยกโยกอยู่แต่ว่าคันมันอ่อนก็ไม่รู้จะเป็นกับตัวปลาหรือเปล่า ท่านนี้พาเที่ยวขึ้นสูงแล้วปะไปลุ้นกันครับจะหมดแล้วเหลือสามคันสุดท้าย น้องโดนจริงๆด้วยใสสวยด้วยพี่น้อง วันนี้ผมต้องขอของตักด้วยมันโล่งโคตรพี่น้อง ไปแล้วไปแล้วอู้ นี่แต่ไซส์สวยๆเลยพี่น้อง อืม แต่ไซส์สวยๆครับ อุ๊บอ่าโอเค มาอีกหนึ่งแต้มพี่น้อง แต้มที่สี่แล้ว สำหรับตอนเช้า ตัวนี้ไม่ตุยครับ ตัวนี้ไม่ตุยพี่น้องโอ้ยใส่สวยๆเลย สี่แต้มแล้วครับอีกสองคันสุดท้าย ข้างหน้านี้เลยพี่น้องเนี่ย ไปลุ้นกันต่อ ถึงบ้านเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวมาดูผลงานกันครับ ของเมื่อคืนกับเมื่อเช้า พอได้ต้มอยู่พี่น้อง <laughs> ถือว่า ไม่ฟาวครับพี่น้องมาดูผลงานกันครับ ครับห้าแต้มสวยๆ โหดูพี่น้องดูจากฝาโอ่งดูตัวปลาก็น่าจะรู้แล้วเนาะ ก็จะสวยประมาณ สามตัวนี้ก็ รวมกันนี่ก็ประมาณโลโลเกือบโลครึ่งพี่น้อง นี่สองตัวนี้จะใส่สวยหน่อยตัวนี้ก็ลองมาอีก ได้กับข้าวเช้าแล้วครับพี่น้อง <laughs> ครับผมใครที่ชอบการหาอยู่หากิน ใส่เบ็ด หรือว่าดักหนูทุกอย่างครับ ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจผมนะครับ เราเจอกันคลิปหน้าครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ